สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้ของเล่นใหม่ จะทดสอบอะไร คือพอดี เราปลูกมะเขือต้นนี้ ก็เลยไม่ได้ใช้ไอ้นั่น คือไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรทั้งนั้น ทดสอบดูโดยการ ทำ จะบอกเคล็ดลับให้ เวลาเรามาส่องดูเนี่ย มันจะเห็นใต้ใบนะ มันสูงต้นนี้ จะเห็นใต้ใบ มันจะมีมดดำที่วิ่งเร็วๆอ่ะ มันจะพยายามขนไอ้เพี้ยแป้งเนาะขาวๆอ่ะ มานี้มั่งตามจุดต่างๆ มันขยันมากเลยนะมดเนี่ย เรามาดูทุกวันถ้าเจอนะ เราก็จะเด็ดแบบนี้ออกแล้วก็ไปถ่วงน้ำ <laughs> จับเพี้ยถ่วงน้ำเนี่ยถ้ามีนะเนี่ยจับไปถ่วงน้ำเลย มันก็ขยันจังเลยมันมาทุกวัน วันนี้ไม่เจอ เพราะว่าเอาไอ้นี่มาเนี่ยลูกเหม็นมาไว้ที่โคนต้นนะ มันอยู่ข้างในนะโคนต้นมันวันนี้ไม่เห็น ก็เลยว่ามันน่าจะได้ผลอยู่เนาะเอาลูกเหม็นเรารู้แล้ว สูตรนี้เนี่ย ก็เลยจะเอาลูกเหม็นมาแขวนไว้ตามเนี่ยใส่ถุงซิปล็อก ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็เจาะรูให้มีกลิ่นข้างล่างนี้ กลิ่นเขาก็จะออก เพราะว่ามดเนี่ยมันมีหนวดที่รับกลิ่นเร็วกว่าเราเนาะขนาดเราจมูกดมเราก็ยังได้กลิ่นอ่ะกลิ่นมันจะออกที่ใส่ถุง เพราะว่าเวลาฝนตกมันก็จะไม่โดนเนี่ยแบบนี้ เพื่อนคนไหนที่อยากใช้สูตรนี้ก็ลองเนาะเราจะแขวนไว้ตามนี้เยอะๆเลย เรารู้แล้วว่ามดไม่ชอบ เพราะว่าเขาขยันมากเลยเนี่ยเอาไว้ทุกกิ่งเลยทุกคนนี่ <laughs> จะแขวนไว้ตามทุกกิ่งเลยเนี่ย วันนี้ไม่เจอ ยังไม่มา หรือว่าเขายังไม่ได้เวลาทำงานว่าทำงานกี่โมงเนาะอันนี้3 โมงกว่าแล้ว ขี้เกียจมากวันนี้ มดดำจะแขวนไว้ตามนี้เลย นี่ อุ้ยตายแล้ว โอ้โหร่วงเลยกำลังจะมีลูกเยอะเลยนี่ เห็นไหม แล้วโคนต้นก็จะเอาไอ้น้ำหมักใส่ลงไป น้ำหมักนมสดใส่ลงไป จะกรอบมากเลย อันนี้ที น้ำหมัก อันนี้ก็น้ำหมักฉีด อันนี้จะเป็นพวกเหล้า พวกไอ้ใบยาสูบ พวกอะไร ใส่จิ๊ดนึง เดี๋ยวเย็นนี้จัดการ นี่ นี่ก็จะเป็นถังน้ำหมัก ทีเด็ด ทีเด็ด แต่ทีเด็ดนี้น่าจะได้ผลเนาะ อุ้ย ใครน่ะ ใครตามมา ใครวะ กินข้าวหรือยังคะ ตามแม่มา มา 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 มากินผักแล้ว เดี๋ยวเอาผักให้เขาก่อน น่าจะกินผัก นะ กินผักโชว์หน่อยค่ะ นี่ กิน กิน เออ เอา กิน เอา โทโร่กินผักแบบฟินๆ เลยนะ โทโร่นะ เสียงเคี้ยวผัก อร่อยไหมคะ นี่ นี่ อ้อนอีก อร่อยไหมคะ ไป ไป ไปเล่นไป ไป ไปเล่นไป จะกินอีกไหม กินอีกไหม อันนี้ เอา แม่ให้กิน โอ้ย มือจับเลยนะ <laughs> ดูหน้าตา กินให้อร่อยนะคะ ทำหน้าตาให้อร่อยด้วย เวลากินผักแม่ เอา นี่ นี่ก้านหนึ่งโทโร่ โทโร่มาแย่งซีนซะแล้ววันนี้ โทโร่อยากออกกล้องค่ะ อุ้ย หน้าตาฟินมากเลย อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> นางอยากออกกล้องแน่ๆ เลย ถ้าเดินหากินเองเดี๋ยวไม่กินนะเนี่ย ไม่แม่จับให้กินเหรอ เอา เอาอีกไหม ไปแล้ว อันนี้ต้นโสมไทยค่ะทุกคน นี่ โสมไทยนี่ปลูกง่ายมากเลย นี่ เก็บไปกินกับลาบกับซุปหน่อไม้ ดูผักชีของเรา ขึ้นทุกเม็ดเลย โทโร่ชอบเล่นอยู่แถวนี้ ก็จะไปผานต้นให้นั่นแม่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้มะเขือ มะเขือคางกบ ก็จะแขวนไว้เหมือนกัน ใครอยากจะทำมั่งก็ลองดูนะคะ ไล่มด ไล่มด ไล่แมลง ดีจัง นี่ แขวนไว้ทุกต้นเลย นี่ เขาเข้ามาเขาได้กลิ่นเขาไปแล้ว นี่ <laughs> ไว้แบบนี้เลย ผักอินทรีย์ สูตรเด็ดๆ วันนี้ไปแล้ว โทโร่ อิ่มยัง อิ่มหรือยัง ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ มากิน จะกินผัก มะเขือคางกบ อันนั้นมะเขือลูกขาวนี่ ลูกเยอะแยะเลยนี่มะเขือเปราะ มันดีที่ต้นสูง เวลาฉีดน้ำเนี่ยมันจะอย่างนี้เลยฉีดน้ำแล้วก็เรามองใต้ใบได้ เวลามีเพี้ยเราก็เด็ดออกไปถ่วงน้ำเลย เพี้ยถ่วงน้ำเราชอบทำประจำ <laughs> วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ